เราเรียนมาดูข้อนี้นะครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ 2.3 หน้า 77 นะครับ ข้อ 2.1 นะ ก็บอกให้เราหาค่า ตัวเลขนะต่อไปนี้นะครับ ตามข้อนี้ให้ดูนะ ก็คือ อ่านว่า square root 625 นะ หรือจะอ่าน ว่า นะครับ รากที่2นะตรงนี้มันมี2ซ่อนอยู่นะแต่เขาไม่เขียน รากที่2ที่เป็นบวก นะครับ ทำไมที่เป็นบวกนักเรียนดูสิเห็นไหมเครื่องหมายหน้ารูทเป็นบวก นะเพราะคำว่าที่เป็นบวกก็คือ ตำแหน่งตรงนี้ เข้าใจยัง รากที่2คือตรงนี้ นี่ตัวนี้ นะครับ รากที่2ที่เป็นบวกของ อะไรครับ ของ625นะแบบนี้นะ รากที่2ที่เป็นบวกของ625นั่นหมายความว่าค่าที่ออกมาจะต้องเป็นบวกแน่นอนนะ คำตอบที่ออกมานะ จะต้องเป็นบวกแน่นอนนะเขียนเครื่องหมายรอไว้ได้เลยนะครับเพราะมันเป็นรากที่2ที่เป็นบวกนะครับ แล้วเราก็มาคิดว่าเอ๊ะอะไรที่มันยกกำลังสองนะแล้วได้ข้างในรูทนะครับก็คืออะไรอะเรียกอะไรที่มันยกกำลังสองแล้ว ได้ข้างในรูทนะนี้นะครับ ก็คือ25นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเป็น นะครับ625ตัวนี้นะก็มองเป็น25ทั้งหมดกำลังสอง นะครับ เห็นไหม25ยกกำลังสองได้625นะครับ เราก็ตอบ ไปเลยก็คือ25เห็นไหมเข้าใจนะ จะไม่มีบวก หรือลบแบบข้อ1แล้วนะเพราะอันนี้มันคือรากที่2ที่เป็นบวกนะเนี่ยจะเอาลบมาไม่ได้ นะครับ เข้าใจนะ ตอบตัวนี้นะครับ25เฉยๆนะ เห็นนะครับสวัสดีครับ